บาง ท่านบางคน เสียใจเพราะ ผัวไปมีเมียน้อย เป็นทุกข์เพราะผัวมีเมียน้อย ที่มาหาหลวงตานะก็หลายคน บางคนก็เป็นทุกข์เพราะเมียไปมีผัวน้อยผัวใหม่ มีทั้งนั้นเลย บางคนก็เป็นทุกข์เพราะลูก บางคนก็เป็นทุกข์เพราะหลาน เห็นไหมร้องห่มร้องไห้เสียใจ เพราะ ผัวเพราะเมียเพราะลูกเพราะหลาน เป็นต้น หลวงตาก็เลยชี้แจงให้ฟังไม่ใช่ เป็นทุกข์เพราะเหตุภายนอกพระพุทธเจ้าตรัส